が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
สวัสดีค่ะทุกคน Anndear TV ค่ะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกัน ผิด เราไปหาคุณหมอ หมอฟันนัดเดีย ไปตรวจดูเขี้ยวที่ ไปตรวจ <laughs> ไปตรวจดูฟันที่ถอนออกไป อ่ะ ไม่ถึงช่างมันเถอะ เสียงเดียอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นอากาศหนาวแล้ว มีขี้มูก ไปกันเลย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ รอหมอฟัน ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปหาหมอฟันกันอยู่นะคะทุกคน
が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dream が揺れる街角。君の虜になってしまえばきっとこの
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอหมออยู่นะคะ นั่งรอหมอ เพื่อที่จะเข้าห้อง นี่เราก็ทำฟันเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนดูฟัน ดูฟันเดีย ดูฟันเดียทุกคน นี่ เดียได้ ทำฟันเคลือบฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ แล้วก็ได้อุดฟัน <laughs> เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแม่
เรียบร้อยแล้ว เยี่ยม วันนี้เยี่ยมมาก
นะคะทุกคนหลังจากที่เราไป หาหมอฟันเสร็จแล้วเราก็มาแวะทานอาหารที่ห้วยตึงเฒ่า
อืม
เป็นท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
แห่งสองไปไหน
เป็นตีน ต้มยำกุ้ง น้ำข้น
กินข้าวดอม
กรอบปลา ปลากรอบ
ข้าวอ่ะ
ปลาทับทิมทอดกระเทียม
ปลาทับทิมทอดกระเทียม อันนี้อะไร
ผัดฉาปลาคัง แล้วก็ข้าวผัด
นี่นี่
กุ้งเต้น
เต้นไว้
ไว้กุ้ง อ๋อ
ยัง
ไปไหม เอา
ทำน่าเกลียดมากเลยทุกคน
กุ้งอ่ะ
ช่วยไหม
ตัวเดียววะ ไม่ใช่หรอ
ก็ลองกินไหมอร่อยก็เอาไป เอา เดี๋ยวให้ก่อนนั่นหม้อนั่นก็เป็นของน้องไปเลย
เหมาะจะได้ บะส้มล้ำบะหวานล้ำ พยาบดาก็แบบเพิ่งลืมมาเครื่องเฮือ ก็พากับเพิ่มมาตายเนี่ย
นะหม้อนี้ยกให้น้องไปเลย เนอะ ทุกคนจะเอากันคนละตัวอะนอกนั้นของน้องเดียไปเลย เอาเลยเจ้า ของเธอ ของเธอ
แกะกุ้งเฮาอะ
<laughs> เมื่อกี้ เก็บคนเดียว เก็บไว้แกมานเจ้า
เนื้อดำเหรอ แกะกุ้งดำเหรอ เบียร์ใส่หน่อยดีกว่า แมนเมาสำหรับกุ้งนี่ อันนี้ปลายอเหรอดำ แล้วปลาใส่บ่ เออ เอา ใส่พริกเหรอ อันนี้พริกใส่เลย พอ อืม โอ้ย ลองเอา ปลาทับทิม ก็ได้เนี่ย ไม่เป็น โอ้ หลาย หลาย
我就这样，没有这样啊。
แค่ปลาทำ แกงมันได้ มันอันตราย
ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เดียด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ปลดหนี้มันไปไงอะ ก็คือให้มันจบอะ